สวัสดีเด้อจ้ามื้อนี้สิพามาซุปบักมี่เด้อพี่น้องเด้อ ซุปบักมี่แบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงก็มีอัน เอาบักพริกป่นเนาะเอามาตำบัดนี้ก็มี หน่วยงา คั่ว ปลาทู ปลาทูจ้า แล้วก็มี ตอนบักมี่ต้ม เนี่ยพี่น้อง สุดยอดเด้อนี่อาหารอีสานเฮาเนี่ย สุดยอดเลย เนี่ย ผู้ใดบ่มักก็ ประหลาด อันนี้น้ำปลาแดกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ป่น
ปลาทู
อันปลาทูใส่อันน้ำปลาแดกแล้วก็สิเทลงนี่เนาะ อันนี้ ในกรณีเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้จ้ะ
มันตำไม่ไหวมันล้นโคก
มันล้นครกเพราะว่าตำแบบว่า แบบงานเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ แบบเป็นงานเนาะจ้ะเนาะนี่ลักษณะนี้จ้ะ เนี่ยแซ่บบ่แล้วแม่ครัว แม่ครัวจ๋าแซ่บไหมคะ
คุณพ่ออัน
บ่พอชูรสบ่
พ่อไหนใส่
เอาใส่บื้ยมาเป็นตาย้านแท้
พ่อใหญ่ขนาดที่
<laughs> โอ้เราใส่หน่อยๆนึงดอกพี่น้อง บ่ต้องตกใจ <laughs> อ้าวเท คนคนคนพี่น้องคนให้มันเข้ากัน บัดนี้ก็สิซอยหอมใส่นะจ๊ะเนาะ นี่สะระแหน่เนี่ย ถือขิงเด้อพี่น้องเด้อสะระแหน่จะหอมจ้ะ
ใส่อันนี้ค่ะใส่งาค่ะใส่งาค่ะ
ใส่งาก่อนบ่
ใส่งาก่อน
เอาใส่ ขาดงาบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ซุปบักมี่นี่ซุปบักมี่อีสานนี่หมักมี่ก็คือหมักขนุนนะคะ หมักขนุนขนุนดิบพี่น้องเอาไปต้ม เอาคน เดี๋ยวตอนนี้ ข้าน้อยก็สิขอตัว ซอยหอมกันเด้อบัดนี้
อย่าหันมา
เอาบัดนี้การ ถึงขั้นตอนใส่ผักเลยจ้ะ
ไม่เฮ็ดเข้มเลยเถอะ
อร่อยอร่อย
เด้อเอา ใส่ผัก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 
หอมหอม
ใส่ผักเด้อพี่น้องบัดนี้ก็เป็นอันเสร็จซีมเบิ่ง
ใส่ง่ายเหรอติ
อร่อยเหาะเลยจ้าพี่น้อง
แซ่บคั่ว
แซ่บ
ที่หนึ่งเลย อาหารบ้านเฮาเนาะกินกับอิหยังก็แซ่บซุปบักหมี่
สุดยอดสุดยอดเลยแม่ครัวแม่ครัว ผ่านงานมาเป็น10 ปีแล้วพี่น้อง ซิมโซ่ดูซิมโซ่อีกดู
เฮ็ดเป็นเดือนคือยันคันเขาเฮ็ดนั่นน่ะ
เป็นยังไง
เป็นกระแส
ต้องไอ้แซกต้องไอ้แซก
ซิมโซ่ซิมโซ่
มาสั่น
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอา จ้ะเอาบัดนี้เตรียมรอเสิร์ฟเนาะจ้ะเนาะ
ไปเคลียร์ร้านกันเด้อ
ฝ่ามาเด้อ